คุณเป็นลูกแห่งเกียรติยศ คุณเคยรู้สึกไม่มีค่าหรือถูกปฏิเสธไหม พระคัมภีร์เล่าเรื่องของบาทิเมอัส ชายตาบอดที่ได้รับการรักษาโดยพระเยซู บาทิเมอัส แปลตรงตัวว่าบุตรแห่งเกียรติยศ แต่ชีวิตของเขากลับห่างไกลจากการเต็มไปด้วยเกียรติยศ เขาเกิดมาตาบอด ในยุคสมัยที่การเป็นคนตาบอดนั้นยากลำบากมาก บาทิเมอัสใช้ชีวิตด้วยการขอทาน รอคอยการเอื้อเฟื้อจากคนที่ผ่านไปผ่านมา แต่การพบกับพระเยซูเพียงครั้งเดียว ก็เพียงพอที่จะปลุกความเชื่อของเขา ที่นั่น พระเยซูนอกจากจะให้กำลังใจและรักษาสายตาของเขาแล้ว ยังคืนเกียรติยศให้แก่เขา บาทิเมอัสได้รับประสบการณ์การเร่งวันคืนแห่งพระพร เหมือนบาทิเมอัส เราเป็นบุตรชายและบุตรสาวแห่งเกียรติยศ แม้ว่าชีวิตหรือพฤติกรรมของเรามักจะห่างไกลจากการมีเกียรติก็ตาม และเช่นเดียวกันกับบาทิเมอัส พระเจ้าเสด็จมาเพื่อยกเราขึ้นจากผงขี้ดิน ให้นั่งอยู่ท่ามกลางคนสำคัญ เราสามารถแบ่งปันเกียรติยศนี้ที่พระเจ้าประทานให้แก่เรากับคนรอบข้างได้ การให้เกียรติคือการเฉลิมฉลองและยกย่องสิ่งที่ฉันชื่นชมในตัวผู้อื่น เป็นการเคารพและยอมรับพวกเขาในสิ่งที่เขาเป็น และแสดงให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาสามารถเป็นอะไรได้บ้าง ด้วยพระคุณของพระเจ้า วันนี้คุณมีโอกาสที่จะนำสิ่งที่พระคัมภีร์สอนไปปฏิบัติได้ อย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของท่านทั้งหลาย แต่จงกล่าวคำดีๆ ที่เสริมสร้างและที่เหมาะกับความต้องการ เพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยิน เอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบเก้า ดังนั้นกุญแจดอกที่สี่สู่การเร่งวันคืนจากพระเจ้าคือ การให้เกียรติผู้อื่น ฉันขอสนับสนุนให้คุณเริ่มนำไปปฏิบัติตั้งแต่วันนี้ ฉันอธิษฐานขอให้วันของคุณสวยงาม และเต็มไปด้วยชีวิตของพระองค์ คุณคือการอัศจรรย์